รายการคดีเด็ดถ่ายทำขึ้นภายใต้มาตรการการถ่ายทำรายการโทรทัศน์ที่หน่วยงานรัฐกำหนดก่อนการถ่ายทำรายการพิธีกรผู้ร่วมรายการและทีมงานทุกคนได้ปฏิบัติตามมาตรการก่อนการถ่ายทำรายการโทรทัศน์ครบถ้วนแล้วคดีเด็ด
เรื่องนี้ไปดูจักรยานผาดโผนลีลาเกินบรรยาย
ค่ะ สวัสดีค่ะ ชื่อนางสาววตาทองสุขนะคะ เจ้าพนักงานทั่วไปศูนย์สี่สี่ลำผักชีค่ะ วัยรุ่นขี่จักรยานนะคะ เขาก็ขี่ผาดโผนขี่โชว์สเต็ปของเขานะคะ
ขอย้ำอีกทีเรื่องนี้เป็นภาพจริงไม่ได้ถ่ายทำคนเห็นในภาพก็เป็นคนจริงๆไม่ใช่ตัวแสดงนายคนนี้ครับจะโชว์ขี่จักรยานขึ้นระเบียงข้ามถังขยะนี่ครับให้เพื่อนถ่ายคลิปไว้ดูด้วยโอ้โหมันอันตรายนะเนี่ยจักรยานเนี่ยเขาให้ขี่ทางราบๆมาขี่ขึ้นระเบียงข้ามถังขยะมันไม่ใช่มอเตอร์ไซค์ไต่ถังนะเฮ้ย ไม่มีปัญหานะ เอาเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยเอาจริงเฮ้ยเฮ้ยมาแล้วมาแล้วมาแล้วไป ไปล้ม ล้มทะลุโอ้โถโถยังไปไม่ถึงถังขยะเลยแค่ระเบียงก็ทะลุขมำออกข้างแล้ว เอาไปดูความล้มเหลวของการเล่นพิเรนอีกทีหนึ่ง ขี่มาขึ้น ล้มทะลุโอ้โห เจ็บนี้อีกนานจำไว้จักรยานเขาเอาไว้ขี่ที่ราบๆอย่าทำพิเรนอย่างนี้อีกไม่งั้นจะเจ็บอย่างนี้ ขี่มาพุ่งล้มทะลุโอ้โหทะลุอีกแล้วโอ้โหตาย
นานี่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 นาก็คนมันไม่ได้กวนนี่นา นานี่
ขอย้ำอีกทีเรื่องนี้เป็นภาพจริงไม่ได้ถ่ายทำคนเห็นในภาพก็เป็นคนจริงๆไม่ใช่ตัวแสดง
นี่นา
แล้วตอนนี้มันเป็นทางลาดที่จะขึ้นมาข้างบนนะคะ ก็กะว่าขี่โชว์ขึ้นมาเนี่ย พวกเราเห็นคงเท่นะคะ ปรากฏว่าก็ขี่ท่าไหนไม่ทราบพุ่งชนกับระเบียงค่ะ ก็เลยตกระเบียงเลยนะคะ เป็นแผลถลอกปอกเปิกกันนะคะ ระเบียงหักเลยอะค่ะ
คุยเลยนะขี่จักรยานคราวนี้หล่อทะลุระเบียงเลย
ขอขอบคุณคุณลัดดาทองสุขเจ้าพนักงานทั่วไปศูนย์บริการสาธารณสุข สี่สิบสี่ ลำผักชีเรื่องจักรยานทะลุระเบียง
คดีเด็ด